สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่ 23 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ผักกาดหอมให้หัวข้อว่าสิ้นท่าเพราะ Sinovac แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เริ่มต้นอย่างนี้ครับผักกาดหอมบอกว่าครับ มาถึงจุดใช้วัคซีนโควิดเนี่ยล้มรัฐบาลกันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เคยเขียนไปถึงหลายครั้งถ้าเกิดลุงตู่ลาออกเนี่ยรายชื่อบุคคลที่สมาชิกรัฐสภาจะต้องโหวตกันก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สุดารัตน์เกยุราพันธ์ชัชชาติสิทธิพันธ์ชัยเกษมนิติสิริอนุทินชาญวีรกูลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยถูกตัดสิทธิ์ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองนาน10 ปี ลุงตู่ลาออกก็ยังกลับมาได้นะครับถ้าสมาชิกรัฐสภาเขาเลือกกัน แต่กรณีนี้มันก็ไม่ต่างจากการปรับครม.ทั้งคณะนะครับโดยนายกก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ สุดารัตน์กับชัชชาติสองคนนี้ออกจากเพื่อไทยไปแล้วโดยเฉพาะสุดารัตน์จากไปด้วยความรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไทยจะยังสนับสนุนอยู่หรือไม่ ชัชชาติเนี่ยเป้าหมายเขาอยู่ที่เก้าอี้ผู้ว่ากทม.มากกว่า สำหรับชัยเกษมยังไม่เห็นความสามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับยิ่งภาวะวิกฤตเช่นนี้เนี่ย ลุงตู่อยู่ต่อน่าจะดีกว่า แต่ในแง่ทางการเมืองอนุทินดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับถ้าหากว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยังคงเหนียวแน่นกันอยู่ขณะที่อภิสิทธิ์น่าจะกลับมายากครับ นั่นคือความเป็นไปได้ของจริงตัดสินโดยสถานการณ์ทางการเมืองไม่ใช่การมโนเอาเองหรือว่าตัดสินด้วยความอยากหรือไม่อยากเท่านั้นนะครับหรือหากพลิกผันจริงๆเนี่ยต้องการใช้บริการคนนอก ก็ยังต้องใช้บริการบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ เห็นรายชื่อแล้วชอบหรือไม่ชอบ ก็คงพอจะนำไปใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้นะครับว่าจะไล่ลุงตู่หรือไม่ หรือถ้าบอกว่าต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่เท่านั้นก็จะเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 และต้องทำภายในเวลา 45 วันถึง 60 วัน การต่อสู้กับโควิดภายใต้รัฐบาลรักษาการประสิทธิภาพจะลดลงจากรัฐบาลปกติอย่างแน่นอนทีนี้ก็ลองดีดลูกคิดดูนะครับว่าถ้าคิดว่าไล่ลุงตู่ออกไปแล้วคุ้มกว่าอะไรทั้งหมดโควิดลดลง วัคซีนมาทันทีไม่มีใครตายเศรษฐกิจพุ่งการเมืองสงบราบคาบประเทศเต็มไปด้วยความสงบสุขอันนี้ก็น่าลอง แต่การเมืองมันไม่ใช่เรื่องไปตายเอาดาบหน้านะครับแล้วก็ไม่ควรจะตัดสินกันด้วยอารมณ์ หากย้อนกลับไปดูสาเหตุการไล่รัฐบาลประยุทธ์จะเห็นพัฒนาการของเรื่องราวความขัดแย้งเห็นต่างคือศัตรูและต้องทำลาย โซเชียลคือกระบวนการที่ทรงพลัง สำหรับคนรุ่นใหม่ ไล่ประยุทธ์เพื่อล้มเจ้าแต่ไล่อย่างไรประยุทธ์ไม่มีทีท่าว่าจะไป ชุมนุมก่อความรุนแรงก่อนแล้วประยุทธ์ก็ยังอยู่ เมื่อถึงโควิดนี่แหละครับทำท่าว่ากลุ่มไล่ประยุทธ์จะมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยทีเดียวยิ่งมีคนตายข้างถนนก็ยิ่งฮึกเหิมกันเข้าไปใหญ่ ด่ากราดกันไม่เว้นลามแม้กระทั่งหมอนะครับ ไอ้เรื่องโคแวคกลายมาเป็นเรื่องมาโจมตีกันใหญ่โตกันแบบงงๆเหมือนกันเริ่มเรื่องจากคุณหมอนครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติแถลงข่าว เนื้อหาใจความที่คุณหมอแถลงก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ขณะนี้ไทย ยังอยู่ ในระหว่างการเข้าร่วมโควัคแต่ยังไม่ได้ลงนามเพื่อจัดหาวัคซีนร่วมกัน นะครับย้ำอีกครั้งนะครับขณะนี้ไทยยังอยู่ในระหว่างการเข้าร่วมโควัคแต่ยังไม่ได้ลงนามเพื่อจัดหาวัคซีนร่วมกัน แล้วก็ต่อไปด้วยคำว่าสถาบันวัคซีนเนี่ยได้มีการเตรียมการขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาส่งหนังสือประสานไปยังหน่วยงานที่ชื่อว่า Gavi หรือว่า GAVI เพื่อขอเจรจาจัดหาวัคซีนร่วมกับโควัคเพื่อจัดหาวัคซีนปี 2565 ก่อนจะนำเข้าคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง นี่คือเนื้อหาใจความทั้งหมดที่นายแพทย์นครเป็นผู้แถลงเอาไว้ ผักกาดหอมบอกว่าผมก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากใครติดตามการแถลงข่าวของคุณหมอนครเนี่ยท่านก็พูดแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับไทยไม่เคยทิ้งความคิดที่จะเข้าร่วมโควัค เราคุยกับเขาตลอดและไทยยังมีสถานะเป็นประเทศที่บริจาคเงินให้กับโควัคด้วยฉะนั้นการพูดคุยมันจะมีอยู่ตลอดเวลา ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าแต่การแถลงข่าวของคุณหมอนครเนี่ยถูกตีความกลายเป็นว่าตอนนี้ไทยจะกลับเข้าไปหาโควัคเพราะว่าสิ้นท่าจาก Sinovac ก็ไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่มีคนพยายามจะจับจ้องให้มีการขอโทษยอมรับผิดที่ไทยไม่เข้าโควัคตั้งแต่แรกเพื่อจะบอกได้ว่ารัฐบาลเนี่ยผิดพลาดมานานแล้วสมควรออกไปได้แล้ว ผักกาดหอมบอกว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้ไหม ผมเคยบอกแล้วว่าการคุยเรื่องวัคซีนเรื่องโควัคเนี่ยให้ดูไทม์ไลน์ของเรื่องราวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเก่งหลังหวยออกอย่างเดียวเท่านั้นใครที่ยังคิดให้ไทยกลับไปหาโควัคตอนนี้คือความคิดที่ถูกต้องเนี่ยถ้าคิดอย่างนี้มาดูข่าวนี้กัน เมื่อกลางเดือนนี้เองนะครับองค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีนหรือว่า GAVI ได้ประกาศว่าจะมีการลงนามข้อตกลงสั่งซื้อล่วงหน้าเพื่อจะซื้อวัคซีน BBI BP c o v ของชิโนฟาร์มและก็วัคซีนโคโรนาแว็กซ์ ของ Sinovac ถ้อยแถลงของ GAVI ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อตกลงดังกล่าวนี่เกิดขึ้นขณะที่โรคโควิด -19 ชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าสร้างความเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มขึ้นและวัคซีนจำนวนดังกล่าวจะถูกจัดส่งไปยังประเทศที่เข้าร่วมโครงการโควัคในทันที วัคซีนของชิโนฟาร์มจำนวน 60 ล้านโดสจะถูกจัดส่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม ส่วนวัคซีนของ Sinovac จำนวน 50 ล้านโดส จะถูกจัดส่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนขณะเดียวกันกาวีหรือ GAVI เนี่ยยังวางแผนสั่งซื้อวัคซีนจากชิโนฟาร์ม 170 ล้านโดสและจาก Sinovac อีก 380 ล้านโดส แล้วมาดูเงื่อนเวลากันนะครับเขาสั่งซื้อเพิ่มสำหรับไตรมาส 4 ของปีนี้และช่วงครึ่งแรกของปี 2565 ผักกาดหอมบอกว่าอธิบายกันให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับก็คือว่าไทยเราเข้าร่วมโควัคตอนนี้ ก็ได้วัคซีนจากชิโนฟาร์มและ Sinovac ยันกลางปีหน้าแต่เสียงเรียกร้องในประเทศไทยตอนนี้จะให้เข้าร่วมโควัคให้ได้เข้าไปเพื่ออะไร ถามหน่อย ไอ้พวกที่เอาแต่บ่นว่าอยากจะได้วัคซีน mRNA จะยอมฉีดชิโนฟาร์มและ Sinovac จากโควัคหรือเปล่าครับ ถึงกลางปีหน้านะครับ ถึงเวลานั้นเนี่ยวัคซีนสัญชาติไทยอีก 3-4 ตัวรวมทั้ง mRNA ก็จะถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการแล้วและราคาเนี่ยโคตรถูกอีกด้วย ผักกาดหอมบอกว่าครับที่ไทยเข้าเซ็นกับโควัคในอนาคตเนี่ยมันคือปีหน้านะครับไม่ใช่เรื่องถูกกดดันจากใครทั้งสิ้นแต่มันถึงเวลาก็ต้องเข้ากันแล้วคนทำงานเนี่ยเขาเล็งไปที่วัคซีนตัวใหม่ของ Novavax ประสิทธิภาพสูงสู้กับโควิดทุกสายพันธุ์ได้ และ Novavax ก็ทำสัญญาขายกับ COVAX มาแล้วถึง 900 ล้านโดสขณะที่กำลังผลิตอยู่ที่ 1,000 ล้านโดสต่อปีเพราะฉะนั้นใครไม่เข้า COVAX ก็ไปแย่งกันหัวร้างข้างแตกกับ100 ล้านโดสที่เหลืออยู่นั่นแหละครับเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ